ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ น้องปริมวรฤทัยครับ น้องปริมวรฤทัยนะครับ น้องปริมนี่ลายมือสวยมากมากนะครับ
สวัสดีค่ะพี่แม็ค น้องปริมได้หนังสือ Math Clip on QR Code ของพี่แม็คแล้วนะคะ นี่ค่ะ น้องปริมชอบมากเลยนะคะ ขอบคุณพี่แม็คมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ หนังสือ Math Clip on QR Code นะคะ ได้รวบรวม QR Code ทั้งหมด 27 หัวข้อไม่มีเฉลยเลยนะคะ แต่ว่ามีโจทย์และ QR Code ที่ต้องสแกนเข้าไปดูวิธีคิดกันนะคะ แล้วก็มี QR Code ให้เรียนรู้ถึง 227 คลิป มีโจทย์มากกว่า 500 ข้อเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้ Math Clip on QR Code กันนะคะ ว่าเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เราเข้าไปใน LINE เราก็ไปหน้าแรกของ LINE เลยนะคะ แล้วเราก็ไปคลิกที่ช่องมุมขวาบน แล้วเราไปคลิกที่ QR code นะคะ หลังจากนั้นเราเข้าไปสแกน QR code แล้วเมื่อเราเห็นลิงก์แล้ว เราก็คลิกไปที่ลิงก์เลยนะคะ เราก็จะได้เป็นวิดีโอของพี่แม็คเลยค่ะ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือเราจะใช้ Facebook นะคะ เราก็เข้าไปใน Facebook แล้วก็กดโลโก้ค้นหานะคะ แล้วเราก็ไปกดรูป QR code แล้วเราก็ไปสแกน QR code เลยนะคะ แล้วเราก็จะได้เป็นคลิปของ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาพบกับพี่แม็ค OSK รุ่น 128 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่แม็คก็นำข้อสอบประกายกุหลาบมาให้พวกน้องได้ลองฝึกทำกันอีกเช่นเคยนะครับ ทีนี้ในหัวข้อนี้ก็ยังเป็นหัวข้อเรื่องของตัวประกอบของ